เลยตอนแรกเนี่ย เมื่อพูดถึงศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็เข้าใจตามที่สอนอพูดก็คือเข้าใจว่าจุดประสงค์ของการศึกษานิเทศอ่ะเขามีไว้ทำอะไร
ค่ะ
ครูเข้าใจ แต่เมื่อเราได้ยินว่าพรุ่งนี้สอนอจะมาโรงเรียนนะ
ค่ะ
หลายโรงเรียนทุกคนจะเด้งขึ้นมาทันทีพร้อมกันพร้อมถามว่าอ่ะน้องพรุ่งนี้สอนอจะมาดูเรื่องอะไร เตรียมหรือยังเตรียมเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเดินผ่านห้องพี่นะ ไปห้องน้องได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็จะมีภาพพวกนี้อยู่
ค่ะ
แต่เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ชุดความคิดแบบเนี้ยมันยังถูกส่งผ่านไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเกิดขึ้น จากเมื่อไหร่แล้วหรือว่าตอนไหนแล้วเนาะแต่ที่เห็นเนี่ยอย่างแรกเลยผมคุยกับผอที่โรงเรียนผอให้แนวคิดมาว่า การที่มีคนเข้ามาในโรงเรียนมาดูการสอนเรานะมันก็ทำให้เราอะไม่เฉื่อยชา มันเหมือนกับขับเคลื่อนเราไปเราจะไม่เฉื่อยชา ผมอยู่บนดอยนานๆไหนจะมีคนมาเยี่ยมใช่ไหมครับศึกษานิเทศขึ้นไปดูอย่างเงี้ยเราก็จะมีความกระตือรือร้นมากกว่านั้น ง่ายสุดถ้ามองในเชิงกายภาพอย่างน้อยหญ้าที่โรงเรียนน่ะสนามที่โรงเรียนน่ะตัดแน่นอนก่อนที่ศึกษานิเทศจะมาเนี้ยในเชิงกายภาพนะครับ
ครับ
ส่วนในเชิงแง่มุมของงานสอนเนี่ยสมมุติว่าวันนี้ศึกษานิเทศจะมาดูเรื่องสเต็มอย่างน้อยท้ายสุดเนี่ยห้องนั้นน่ะ ต้องได้เรียนการสอนแบบสเต็มละหรือว่าครูอาจจะแอบเตรียมเด็กก็ได้ก่อนหน้านั้นเด็กก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
โอกาสให้เด็กได้ได้พัฒนาแล้วก็เป็นการผลักดันครูให้ขับเคลื่อนไปแทนที่จะ เฉื่อยชาไปเนาะมันก็จะมีภาพของความที่แบบโรงเรียนอยู่นิ่งๆอ่ะโรงเรียนไม่ได้พัฒนาไปอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ยัง